You have defeated an enemy. Double kill.
Cannoneers have spawned.
Shut down.
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Stuart นะครับผมชื่อเขาเรียกกันนะคนไทยเขาเรียกกันว่า Stuart นะครับผมจริงๆก็เป็นโจ๊กเกอร์ remodel ว่างั้นเถอะนะครับผมเป็นโจ๊กเกอร์ remodel นะผมโจ๊กเกอร์ก็คือ เปลี่ยนไปเป็น skin นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Stuart หรือว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยนะมันก็ skill เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเบาลงเยอะนะครับ คนที่เล่นโจ๊กเกอร์ patch ที่แล้วนะครับผม skin ที่แล้วคือจะรู้ได้เลยว่า โจ๊กเกอร์ตัวนี้ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ตัวเดิมนะครับผมก็คือ เป็นตัวใหม่นั่นแหละก็พยายามคิดให้มันเป็นตัวใหม่นะครับผมนะ skill ของเขาก็เหมือนเดิมแหละ แต่ damage ของ skill หนึ่งนะครับผมมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับหายไปเยอะมากนะ เดี๋ยวมาพูดถึง skill กันหน่อย skill ที่1นะครับจะเป็น skill การยิงจรวดไปข้างหน้านะครับผมนะ skill ที่2ก็เป็น skill อมตะนะครับผม ต้านสถานะนะครับผมแต่ว่า ยังโดนพลังเวทเหมือนเดิมนะ ส่วน Ultimate Skill ก็เป็นการแปะระเบิดนะครับผมประมาณนั้น เดี๋ยวพูดนะครับผมบ่อยๆเดี๋ยวเขาไอ้นี่อีกนะ พอดีคลิปล่าสุดที่ลงไปนะครับผมเขา บอกว่าผมพูดนะครับผมบ่อยเกินไปนะมันติดอ่ะมันติดอ่ะทุกคน ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะมันติดนะ อย่าง เอาไม่ได้ carry นะครับผมก็ ยังต้นเกมก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับผมยังไม่โหดเท่าแวนนะ ถ้าเกิดฝั่งนู้นหยิบแวนมานี่ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับผมต้องรับส้นตีนแบบหนักๆหน่อยนะ เดี๋ยวพี่แกก็จะแรงขึ้นไปเองนะแต่มันเน้น stack ไง ยิง skill หนึ่งไปจะมี stack ขึ้นนะครับผมมันจะเล่นเป็นแบบ กึ่งตีกึ่งใช้ skill นะครับประมาณนั้น จะไม่แบบว่า skill เวอร์วังเหมือนตอนแรกนะครับผมเหมือนตอนที่ยังเป็นโจ๊กเกอร์นะ คือ skill หนึ่งก็แรงนะครับผมแปะระเบิดก็แรงนะ เนี่ยประมาณเนี้ยเราก็เล่นแบบยิงๆประมาณเนี้ยนะครับผม ไปอย่าง โอ้โหเห็นปะแปะระเบิดยังไม่ทันเลยทุกคน มันตายก่อน แปะนกไปก่อน นี่นะ skill เหมือนเดิมนะครับผม Stuart นะ ถามว่าน่าเล่นไหมนะ ผมว่ามันก็ ผมไม่เคยเล่นโจ๊กเกอร์นะ เนี่ยผมมาเล่นไอ้ Stuart นี่แหละผมก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะ ถึงไม่ได้เล่นตอนที่มันยังแรงอยู่ก็เถอะแต่ก็ หัวร้อนเหมือนกันที่เวลาโดนโจ๊กเกอร์ในร่างแรกฆ่านะครับผมนะเพราะว่า patch ที่แล้วเขาแรงมาก นะแรงมาก เลยนะคอนี่โคตรหัวร้อนอ่ะ โดน burst สวนตายอ่ะตลอดอ่ะจริง นะ เพราะช่วงนี้ถ้าเกิดมาล้วงไอ้ Stuart ก็คงจะล้วงง่ายกว่าเดิมนะครับผมนะง่ายนะถ้าไม่มีเพื่อนเลี้ยงนะ เอาแล้วเราเลี้ยวจังหวะนี้เปิด ulti ครับผมแล้วเราก็ยิงเข้าไประเบิดไฟแวนครับผม มาครับเหลือตัวฮิวครับ เฮเลนเหรอตายดีครับโห double kill ไปแบบหล่อๆเอาว่ะเพื่อนทำให้ว่ะ เพื่อนเปิดให้อย่างนี้แล้วก็สบายแล้วก็เดินสบายดิ เราเลี้ยวก็ไม่กลัวนะไปถึงเขาลำมันติเลยนะ เราเลี้ยวตัวนี้คือกล้าเล่นมากนะครับผมแต่ว่า ถ้าเราไม่ตามก็เท่านั้นแหละนะครับผมเราต้อง ถ้าเห็นจังหวะเพื่อนเปิด ulti เราก็ต้องตามหน่อยนะเปล่าเฮ้ยยังไงอ่ะ ไหนยังไงเฮ้ยแวนไม่เอากับแวนใช่ปะ หนีก็ดีกว่า เอาชัวร์ดีกว่าเดี๋ยวโดน stun ไป stun มาหายเลยดูผมโดนไปนิดเดียวนะแวนนะ แวนก็ ผมก็ให้มันเป็นตัวเทพตัวหนึ่งนะครับผมในตอนนี้นะของตำแหน่ง carry นะครับผมครบเครื่องนะครับผมครบเครื่องนะสำหรับแวนนะ มี stun มี ulti ส่วนใหญ่ถ้าหลักๆของพี่แกจะมี stun กับตีกระจายนะครับผมที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์นะ แล้วต้นเกมเขากดโคตรดีโอ้โหเพื่อน warp ไม่ทันว่ะแต่จังหวะนี้ได้อยู่เรารอยิงให้ นี่โอ้โหมันโดนอะไรวะ
Shut down.
น่าจะตายแล้วเพื่อนเรา
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเราโดนอะไรวะทำไมมันเจ็บจังวะ แวนแน่เลย
An ally has been defeated.
น่าจะเป็นแวนกับมากันก้าแหละนะ เพราะว่าโจ๊กเกอร์ Stuart เนี่ยมันก็ รับ damage เวทเต็มๆนะครับผมนะ ใครที่เป็นเวทเป็นเล่นหน้าหรือว่าเป็นอิกกี้หรือ อะไรที่มันสาย burst ทั้งหลายนะผมโจ๊กเกอร์นี่คือ Stuart นี่ก็คือตายนะครับผมตายแน่ๆนะ ไม่เป็นไร เสียไปหนึ่งแต่ได้มาสามมาดี ก็นะครับสำหรับช่วงนี้นะ คลิปในช่อง CJ ก็จะแบบหลากหลายมากขึ้นนะครับ จะมีคลิปเกม test สเปคแล้วก็จะมี stream ด้วยนะครับเดี๋ยวรอไมค์มาก่อนนะเดี๋ยวจะ stream บ่อยกว่านี้นะ ตอนนี้ไมค์แบบมันกระโปกมากนะทุกคนไมค์ที่ใช้อยู่นี่มัน เวลาเล่น ROV มันก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าเวลา stream เกมนี่แบบ ไม่ได้เรื่องนะครับผมนะ มันเป็นไมค์แบบว่ามันเป็นหูฟังแปลงใส่คอมมากกว่านะเป็นหูฟังแบบหูฟังโทรศัพท์อ่ะ ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่เป็นไมค์แยกนะครับผม ถ้าเป็นไมค์แยกใช้สาย USB อ่ะมันก็จะโอเคไงคือมัน ระบบมันมาเต็มไงนี่มัน ใช้แจ็คเอาอ่ะมันไม่โอเคเท่าไหร่นะ
Is under attack.
ซีเนียมมันก็ไม่ใช่ตัวเปิดให้เราขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าพี่แกแบบโดนเปิดมากๆแล้ว stun นี่เรียบร้อยแก warp ไม่ได้แล้วกดแช่ทำไม
An
กด ทำไมวะ
Tower is under attack.
กดเอาฮานี่หว่า พิมพ์บอกมันก่อนนะ เดี๋ยวซีเนียลมันยังงงกดแช่เล่นทำไมวะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้
Retreat.
น่าจะต้องปล่อยวะไม่งั้นตายคู่แน่
Been destroyed.
ซีเนียลปล่อยกันซีเนียลเดี๋ยวค่อยเล่น
Destroyed a tower.
เพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนเล่นนะครับผมป้อมก็ป้อมเลยเราไม่ค่อยคุ้มนะครับผมป้อมก็ได้เราก็เสียคิวด้วย เราก็ได้คิวด้วยแล้วก็ซีดไง เดี๋ยว warp กลับไปเติมเลือดกันก่อนนะครับผมโอ้แล้วรอเลี้ยวจะ1 1 3 1 2หรือเปล่าจังหวะนี้ลำแล้วครับ ซีเนียลลงแล้ว แล้วยังไงโอ้โห
Double kill.
เอาอ่ะนี่ ซีเนียลนี่เอามา combo กับลอเรียวนะเนี่ย ก็ดีนะผมว่ามันก็ดีนะส่วนใหญ่ลอเรียวจะโดนจังหวะที่ ถ้าเกิดจังหวะแบบ จะลำอะสมัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโดนเขาส่วน skill กลับแต่ถ้ามันมีเซเนียลเลือดมันก็กลับคืนมาเหมือนเดิมไง มีข้อดีมีข้อดีนะ มันเป็นไงสมัยแล้วจังหวะนี้เรายิงอยู่ข้างหลังแล้วกันครับแต่มันฝั่งนู้นมันหนีไกลมันหนีไวมากเลยอะไปไกลเกินนะยิงไม่ค่อยโดนนะ ผมก็มาเล่นไอ้ Stuart นี่ได้ 2-3 ตาแล้วนะ ประมาณ3 ตาได้แล้วมันก็สนุกดีนะเพื่อนเพื่อนสนุกดีนะ โอ้ไม่มาใกล้กว่านี้หน่อยว่าจะแปะระเบิดยัดหน้าสักทีโถ ให้ไปช่วยเพื่อนเอามังกรก่อนพอเล่นลำอยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ยเราพูดแล้วไม่ได้ไงประเด็นน่ะ เฮ้ยแล้วไม่ได้เฉยเพื่อนทุกคนมันไม่ได้อ่ะ มันเพื่อนไม่มีพนิษเหรอวะ โอ้โห ตาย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  บับมังกรเป็นของฝั่งนู้นจนได้ เฮ้ยเฮ้ยเราเลี้ยวจะล้ำหรือเปล่าครับตรงนี้เราเลี้ยวเปิดสมัยแล้ว เซเนียลลงแล้วโอ้โหหนีมันหนีเอาอย่างนี้เรารอเก็บเนี่ยครับ ไงยังไง เอายิงอะไรไปทางนั้นมาแปะระเบิดอ้าว ทำไมฟอร์เรนมันจิ้มทันวะ passive มันไวขนาดนั้นเนี่ยมายิงยืนยิงยืนยิง ยืนยิงนี่เป็นไง มาเก็บโอ้โห มาดิ โอ้โหเนี่ยถ้าผมบอกเลยนะถ้าเกิด skill 2แม่งกันเวทนะแม่งจะเป็นตัวที่โกงมาก จริงนะเว้ย ให้แม่งเบาอย่างงี้ก็ได้แต่ skill ที่2แบบกันเวทด้วยอ่ะ มันเราคือเราจะกล้าบวกกับ mage มากขึ้นไงแต่ผมเข้าใจนะ ถ้ามันกันเวทอีกความสามารถหนึ่งอ่ะผมว่านะแบบ ตัวแม่งจะเป็นตัวขี้โกงมากอ่ะใช่ พอกันเวทปุ๊บถ้าเกิดเขาเห็นโจ๊กเกอร์หรือเห็น Stuart เนี่ยเขาก็คงคิดในใจแล้วว่าแม่งต้องเอา mage มาล้วงแม่งแน่ แต่พอมันกันเวทปุ๊บเรียบร้อยครับไม่มีตัวไหนที่จะล้วงได้ครับ ไขสบายครับผม แต่จริงๆโจ๊กเกอร์มันไม่ใช่จะเป็นตัวที่ขายขนาดนั้นนะครับผมมันเป็นตัวที่ โอ้โหเรียกโจ๊กเกอร์เนี่ย Stuart นะครับมัน ก็ส่วนใหญ่มันก็จะเน้น skill นะครับผมถึงตอนนี้มันจะแบบ เพิ่มมาให้เราแบบ ตีเก็บ stack อะไรเนี่ยประมาณเนี้ย โอ้โห ทูเรนมันมาปิดว่ะ เกือบตาย
Enemy has been defeated.
ถึงมีท่าสองก็ไม่ช่วยอะไรด้วยตะกี้
Your team has destroyed a
โอ้โหนอเรียวมันจะ 1-5หรือไงนะเพื่อน มันไม่ใช่จะ มันไม่ได้จะทุกจังหวะนะครับ ฝั่งโดน damage เวทก็แรงนะครับผมทูเรนอะเห็นมันช็อตเราก็รู้แล้วนะ ถ้าโดน skill มันอีกชุดหนึ่งผมก็ร่วง ส่วนของที่จะออกก็ ออกของตามผู้เล่นทั่วไปเลยนะผมนะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ช่องต้นคลิปอยู่นะ สวย เอามังกรก่อนมาด้าก่อนดิ เอาคนเดียวก็ได้ ไป
Has been defeated. Dark Slayer
บนเลยครับผมเคลียร์คลิปไป แต่แพนด้าเราโดนไล่
Beware of the brush.
เดี๋ยวเจอหน้าแหวนไม่ต้องคอยหลบมันก่อนนะ แม่งเกรียนเนี่ยจะโดนสตันไปเดี๋ยวเดินไม่ออกอีก เอาบัฟเอาบัฟเอาบัฟ อ้าวไม่มีใครตี เมย์ต้องเอาดิเราไม่ได้ใช้มานา ตีป้อมดีกว่าใครป้อมโอเค นี่ skill 2รับป้อมสบายๆนะครับผม กายภาพนี้พี่ชอบแต่เวทที่พี่ไม่เอานะ โอ้โหในขณะที่เราเผาป่าเพื่อนเราแม่งไปคิวในป้อม จะโหดไปไหนครับนี่ ไปตีป้อม เฮ้ยดูแวนจะเล่นเอายังไง หยานยังไง หยานยังไงยังไงหยาน ยังไงหยาน ยังไงแปะระเบิดโอ้โหไม่ทันว่ะแต่ได้อยู่ไม่เป็นไร ยังไง ยิงโอ้โหตายครับติ๊กเกอร์โอ้ย เจอ double kill แบบหล่อๆซะหน่อยเหอะไม่ได้แก แต่ไม่เป็นไรจบป้อมก็โอเค นะ เพื่อนๆว่ามันเล่นง่ายปะ ถ้าทีมมันดีมันก็เล่นง่ายอยู่นะ ยิงแปะระเบิด ไม่ตายวะตีป้อมนะ ตีป้อมดีกว่า อยู่ในบ่อเลือดไม่ลดเลย สวยงามครับผมสำหรับการเล่น Stuart นะผมตำแหน่ง carry นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ เล่นไม่ยากนะเล่นไม่ยากแต่ว่า ต้นเกมมาหัวร้อนหน่อยแหละถ้าเจอแวนถ้าเป็นตัวอื่นผมว่ากดได้อยู่ นะ หน้าโหลดนี่โคตรนานโอเค ครับก็สำหรับการเล่น Stuart หรือว่าโจ๊กเกอร์ remodel นะครับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ